อย่าเงียบแบบนั้น มาดิ mega win มันจะหายไปไหน คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะฮะ มาครับ อี พี นี้ทุนสองร้อย มันเคี่ยวมานานแบบสิบสองเลย อยากรู้ ว่ามันจะตึงแบบ กัดกันไม่ลงเลยไหม หรือจะแลกกันไปข้างคนละแผล <laughs> เดี๋ยวรู้กันนะ อือหือ ขวานขวานได้ไหม ถ้ามาสักห้าช่องนี่ บันเลงเอ้ยบันเทิงบันเลงบ้าบอ <laughs> ลิ้นพันลิ้นเสียเลย บันเทิงเริงใจครับ เอออยากพูดคำนี้ ไปเรื่อยโรม่า ทำเราเอ๋อครับ <laughs> ไม่ไหวจริง ไองานอย่างนี้ไม่ไหวกับมันจริงครับ โดนมันหนัก บอกเลยว่าเจ็บปวด แดนบวกหน่อยดิ เฮ้ย ขอเชิดหน้าชูตา ลุ้นกันครับว่า free spin จะมีให้เห็นไหม ไม่คาดหวังอะไรเยอะขอเห็น free spin ก็ได้ไป อี พี นี้ หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้เราเห็นนะ คุณผู้ชม โอเค free spin มาจริงว่ะ ของดี ถือว่ามันยังไว้หน้าเรา แต่ตอนนี้ขอขึ้นแดนบวกก่อน แดนบวกต้องมีต้องมา ไม่งั้นคนดูผิดหวังแย่เลยอย่าให้เสียชื่อ เสียเชิงชาติเชิงชาย เสียดายไม่ได้ไหลว่ะ อุ้ย อันนี้ไม่เสียดายเลย ไม่ ไม่เสียดายเลยครับกำไรมานะครับ เนาะเนาะครับท่านผู้ชม มันต้องอย่างนี้ โอ้โหคบกันยาว แบบนี้คุยกันได้ครับ แบบนี้ดิก็ถึงเรียกว่ารักกันจริงไม่ทิ้งกันหรอก เห็นแบบนี้ผมก็ชื่นใจ สวยนั่นแหละ ทำดี ทำดี ของดีทั้งนั้น บอกเลยอยู่กับพี่ไม่มีผิดหวัง มีแต่สิ้นหวังอย่างเดียวเลย <laughs> ในแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์ครับ โอ้ บอกเลยว่าทรมานหัวใจ โอ้จัดไปในติงเกล จะขึ้นถึงห้าร้อยไหมครับมาตั้งเป้ากัน ฮึกเหิมฮึกเหิม อี พี นี้ต้องคึกหน่อย ไม่งั้น บอกเลยสิเป็นส้วมครับ มันจะเมตตาปานีเราไหมเนี่ยท่านผู้ชม หรือเราจะมาได้แค่นั้นวะ <laughs> คงไม่หรอกมั้ง ใครมันจะไป ซวยขนาดนั้นวะ โอเค เพิ่งจะ เดินทางมาได้สี่นาทีเองท่านผู้ชม ขอเป็นขวานได้ไหมจ๊ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ต้องคึกหน่อยมั้งแบบนี้ต้องคึกหน่อยแล้ว โรม่าต้องมา ขอฟันสิงโตหน่อย นี่ขอกันตรงๆเลยนะ <laughs> ยังอยู่แดนบวกอยู่ เบาใจได้แป๊บหนึ่งครับ พอได้หายพักหายใจหายคอ เข้า free spin ไปหน่อยไป อีกสักที bet สามสิบเนี่ย อย่างเงียบแบบนั้น มาดิ mega win มันจะหายไปไหน สวยงามครับ โอเค ตั้งเป้าไว้ห้าร้อยจะมาถึงแปดร้อยก็เกินเป้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเค หวานเจี๊ยบเลย อี พี นี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเลยครับ เจอกัน
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน